เงาแห่งดอนเจ้า ในคืนเดือนมืด ท้องฟ้าเหนือน้ำโขงเงียบสงัด มีเพียงเสียงคลื่นน้ำกระทบโขดหิน ที่ดอนเจ้ากลางลำน้ำ แม้ดอนเจ้าจะดูเหมือนโขดหินที่เงียบงัน แต่มันกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวอันลี้ลับ ที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ดอนเจ้านั้นมีวิญญาณของเหล่าผู้เฝ้ารักษาสายน้ำอยู่ และใครที่เดินทางผ่าน ก็ต้องเคารพพวกเขา หากไม่เชื่อฟัง อาจเกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่มีใครอธิบายได้ วันหนึ่ง มีชาวประมงชื่อสมหมาย ออกเรือไปจับปลาตอนกลางคืน บริเวณใกล้ดอนเจ้า แม้ว่าเพื่อนเตือนว่าอย่าไปแถวนั้นในคืนเดือนมืด แต่สมหมายไม่เชื่อ จึงลงมือวางแหไว้กลางแม่น้ำใกล้กับดอนเจ้า เมื่อเขาเริ่มดึงแหขึ้นมา กลับพบว่ามันติดอะไรบางอย่างที่หนักจนไม่สามารถดึงขึ้นได้ เขาก็เลยลงมือดึงเต็มแรง แต่ทันใดนั้นเอง มีมือหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำจับข้อมือของเขา สมชายตกใจสุดขีด พยายามสะบัดมือออก แต่มือที่ยื่นออกมานั้นมีพลังแรงมหาศาล และดึงเขาให้เข้าไปใกล้ดอนเจ้า ในความสลัวเขาเห็นเงาของร่างใหญ่โตที่คล้ายพญานาคในสายน้ำ มันจ้องมองเขาด้วยแววตาสีแดงราวกับเปลวไฟ ก่อนที่จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ จงอย่าลบหลู่ ทันใดนั้นเอง มือปริศนาปล่อยสมหมายให้หลุดจากพันธนาการ เขารีบพายเรือกลับบ้านอย่างไม่คิดชีวิต พอถึงบ้าน เขานั่งนิ่งด้วยความตกใจ จนเช้า เมื่อผู้เฒ่าในหมู่บ้านรู้เรื่องนี้ พวกเขาก็พากันทำพิธีขอขมา และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครกล้าละเมิดดอนเจ้าอีกเลย คนในหมู่บ้านเชื่อว่า เงาลึกลับแห่งดอนเจ้า นั้นคอยปกปักรักษาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้จากผู้ที่ไม่เคารพ และพร้อมที่จะสอนบทเรียนให้แก่ใครก็ตามที่กล้าท้าทาย